วันเอ้ย ทำคอนเทนต์อะไรอีกเหรอวันนี้ มะพร้าวได้มะพร้าวมาจากไหน โอ้ โอ้ย โอ้โอ้เสียงพัดลมปิดพัดลมก่อน ดู ดูดู ดูดู อืม โตแล้วใครเก็บ ดู ดูแล้วใครเก็บ อะ ใครเก็บโอ้โห ปอกมะพร้าวค่ะรับจ้างปอกมะพร้าวค่ะหมาบ้านนี้รับจ้างปอกมะพร้าวนะเออ ทำไมมันไม่ชัดอะพี่โตครับ คุณแม่ครับจิงโตจิงโตไปเรียนวิชามาไหมครับปอกมะพร้าวครับโอ้ โอ้ยมันไม่ชัดครับแม่ครับ นี่นะคะ โอ้โห ร้อนขนาดนั้นจิงโตก็ง่วงครับเอาไม่เป็นไรลูกเก็บได้เก็บได้เก็บแม่เก็บได้ครับ แม่ครับแม่ครับแม่ครับขอดูดูดู แม่ครับแม่ครับดูครับแม่ครับคุณแม่ครับคุณแม่ครับคุณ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 แม่ครับคุณแม่ครับ คุณแม่ครับโอ้โหปอกมะพร้าวโอ้สิงโตปอกมะพร้าวค่ะ อืมปอกไปทำไมอะลูก ไปทำไมอืมหัวสั่นหัวคอนหัวสั่นหัวคองหัวสั่นหัวคองนอกจากทุเรียน โอ้ นอกจากทุเรียนนอกจากมังคุดสิงโตยังปอกมะพร้าวโอ้โห ปอกมือเขาได้ครับ แม่ครับ แม่ครับ เอออย่างนี้ก็ เห็นชัดเออ โอ้ยยังไงยังไง ออกมาแล้วครับลูก นี่ไง พอแล้วมั้งพี่โตไปปอกหน้าบ้านดีกว่าไหมครับ พี่โตคะปอกหน้าบ้านดีกว่าแม่ครับสิงโตชอบแบบนี้ครับ ชอบแบบนี้ครับผมอืมพอแล้วลูก พอได้ยัง อย่าพอได้แล้วพอได้แล้ว พี่คะสิงโตปอกมะพร้าวเป็นยังไงบ้างครับ อืมขาสั้นๆเนี่ย ขาสั้นๆหยิบมันเลยหยิบมันเอาเลย เอาไงไง แกะทำไมก่อน ฮะ ให้แม่ได้ออกกำลังกายอ่ะ ให้แม่ได้ทำความสะอาดไงคะแม่เนี่ยโอ้ยต้องเช็ดต้องเช็ดพื้น บันไดด้วยนะพี่โตอยู่อ้วนอยู่อ้วนอ้วนขาอ้วนขา ให้ค่ะแม่ครับแม่ครับแม่ แม่เห็นโตไหมเนี่ยแม่เห็นโตไหมเรา เออ อืมอืม ได้ยินเสียงไหม พี่พี่ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยว มีมีพักฟังพักฟังว่าเสียงรถมายังเออ โอ้ย อืม พอได้ พอได้ยังเอ่ย พอได้ยังเอ่ย ให้แม่ได้เก็บบ้างเหรอลูกโอ้ย เอาอ้วนเนี่ยมันอ้วนเนี่ยมันอ้วนเนี่ย เนี่ยอ้วนปะเนี่ยอ้วนปะเนี่ยไม่อ้วน ไม่ยุ่งไอ้ยา สิงโตนี้แม่งสุดทุกอย่างจริงเลยเว้ย ฮะสุดทุกอย่างยัง สุดยังทุกอย่างไม่สุดไม่สุดแม่แม่แม่โตไม่สุดแม่โตไม่สุดนะจ๊ะแม่แม่ แม่ โต แม่อะไม่สบายอยู่นะ โอ้เนี่ยเออจริงๆอ่ะกินข้างในก็ได้มันมีเปลือกมันมีเนื้อมันอยู่น่ะข้างในน่ะ มันต้องสุดค่ะมันต้องสุดจริงๆค่ะสิงโตถ้าทำอะไรสิงโตทำสุดค่ะ อืม อืมแล้วเปลือกมันกินได้เหรอลูก แม่ครับแม่ครับ สิงโตปอกให้แม่ไงสิงโตเปิดให้แม่ไงเออ สิงโตปอกให้แม่นี่ไงแม่จะทำกะทิไปครับ สิงโตสิงโตอยากจะกินกล้วยบวชชีครับเออ นี่ดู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  ดู อืม เป็นไงล่ะพี่ เออ โอ้โห กินอะไร โอ้ยจะได้ทำความสะอาดบ้านทีเดียวโต ดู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  พอได้แล้วอ้วนมันพอได้แล้ว มันพอได้แล้ว มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะฟันเป็นไง จิงโจ้ขัดฟันเลยใช่ไหมครับ ขัดฟันไปในตัวครับ ขัดฟันไปในตัวไงครับแม่ครับ แม่ครับโอ้โห เออ ได้ไหมได้ไหมคัดคัดคัด ฟังอะไรเป็นอะไร พี่โต พอได้แล้วพอได้แล้วโอ้ย คุณแม่แม่ครับคุณแม่ครับนี่มันจะถึงแม่แม่จะถึงแล้วแม่จะไม่รับจ้างอะรับจ้างไหม พี่พี่ครับช่วงนี้สิงโตรับจ้างปอกมะพร้าวครับบ้านไหนไม่มีคนปอกมะพร้าวบอกสิงโตได้นะครับคิดไม่แพงครับคิดไม่แพงคิดไม่แพงครับลูกละหนึ่งพันครับค่าขนมสิงโตครับพี่พี่ครับ ไอช่วยสิงโตด้วยนะโอ้ย ดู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 ช่วยสิงโตครับช่วยสิงโตครับโอ้ ไอ้ยะ เป็นไงล่ะเออ เลอะช่างมัน เลอะช่างมัน เออใครเก็บแม่ไงแม่เก็บงี้แม่เก็บเองครับ แม่เก็บเองนะคะแม่เก็บเองครับโอ้ แม่เก็บเองจะเยอะตกตกตก โอ้ หัวสั่นโต โตครับมันหัวสั่นนะลูกโอ้โห โอ้ย เออ เออเอ้ย เอ้ย ช่างใครช่างรถใครพี่แบงค์มาเหรอพี่แบงค์ยังไม่มีกาพี่แบงค์ยังไม่มา อีกอ่ะอีกอีกอืม แม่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 ครับใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับสิงโตได้หนึ่งพันใช่ไหมครับลูกนี่ไม่ อันนี้เขาเรียกว่าทดลองงานไงพี่โต แม่แม่สิงโตไม่ทดลองงานโอ้โหดูนะคะ เฮ้ยเนี่ย เนี่ยได้กะโหลกได้เขาเรียกว่าอะไรได้กะลากะลาแล้วเนี่ย เออ โอ้ยอ้วนเอ้ยดูดู ทำไงแล้วทำอะไรต่อหวานไงแม่หวาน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  โอ้ นี่นี่ ดูค่ะ ดูค่ะ เจ้าตัวอยู่ไหนอยู่นู่น พักกินน้ำเหรอพี่โต โตมาเก็บด้วยนะ มาเก็บด้วยนะ อ่าสบายใจแล้วครับ อิงโดสบายใจแล้วไปจัดการด้วยไปไป อืม อืม ยายใจแล้วเหรอทำบ้านแม่เลยเนี่ย ไม่ใจแล้วครับ มีท้าพี่แบงค์เนี่ยหืม ชาวแบงค์อะครับแบงค์แบงค์แบงค์ใช่ว่าแบงค์แบงค์แบงค์อยู่ใช่ แบงค์ครับ โตครับ โตครับสัมภาษณ์หน่อยครับ น้ำมะพร้าวอร่อยปะ เออแม่กินครับ แม่กินแล้วก็ไม่ทิ้งภาระให้สิงโตครับล่ะ หืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เย้ สบายใจยังครับพี่พี่ครับ นี่ก็ เหนื่อยอะไรเพิ่งขึ้นมา ไม่ร้อนนะเปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมนะ เออ